ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกันนะครับจะพาไปรับชมนะครับรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันภายในรถกันได้เลยนะครับ
คันนี้นะครับเป็นรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะครับ ลูกค้าได้สั่งแต่งเป็นพิเศษเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับก็ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีฝากระโปรงคาร์บอนครับผม ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าของโฉมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ สีกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาดำนะครับ กระจังหน้าด้านในนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์ครับผม ก็เพิ่มความสวยความดุดันให้กับตัวรถเป็นพิเศษเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ เบ้ามือจับเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถ แล้วก็ในส่วนของเรื่องลายล้อแม็กนะครับ ลูกค้าได้เลือกเป็นลาย เอส วัน อาร์ เอส นะครับ มาพร้อมกับน็อตล้อดุมล้อก้านเบรกสีน้ำเงินนะครับ ขนาดของล้อแม็กอยู่ที่ สิบแปด นิ้วครับผม ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ ลูกค้าได้เลือกตกแต่งเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นลายเดียวกับฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับผม ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเป็นพิเศษเลยนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ในตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายรมดำมาแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าก็จะแต่งท่อเพิ่มด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ลูกค้าได้ติดตั้งเป็นเบาะหนังนะครับ อันนี้ก็คือว่าติดตั้งเพิ่มเป็นพิเศษเลยนะครับ ลูกค้าได้เลือกสเปคเบาะนะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ ตัดกับด้ายสีแดงนะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับภายในห้องโดยสารเลยนะครับ ด้านของเกียร์ครับผม รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้ในเกรด S เนี่ยนะครับ ก็ยังมีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะไม่มีหน้าจอนะครับ จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับ จะเป็นระบบแอร์แมนนวลครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะไม่มีระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้มีการติดตั้งดิฟฟี่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรุ่นนี้จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้พร้อมชุดแต่งตามในคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ